น้องแอบิเกลโชว์ยิ้มหวานฟันก็ไม่แปรง ดูแล้วจะฉายแววความแสบสุดในบ้านจริงๆค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวตัวน้อยของแม่ชมและพ่อน็อตน้องสาวสุดที่รักของพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุที่ดูจะยอมน้องสาวไปหมดเมื่อน้องเกลต้องการอะไรโดยโมเมนต์ก่อนหน้านี้กับความบันเทิงของลูกๆกับช็อตที่น้องเกลจัดแจงให้พี่ชายแปรงฟันพี่ชายก็ตามใจน้องสาวสุดๆแต่พอตัดภาพมาที่เจ๊เกลบ้างตัวเองกลับไม่ยอมแปรงฟันเอาแต่ส่ายหัวล่าสุดแม่ชมได้เผยโมเมนต์ของน้องเกลโชว์ยิ้มหวานไปหนึ่งกลุ่มพร้อมระบุแคปชั่นว่าฟันก็ไม่แปรงงานนี้คอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยว่าแล้วใครจะไปทำอะไรได้ให้อภัยค่ะไม่แปรงก็ได้น่ารักขนาดนี้
เกลคะยิ้มหวานยังไงคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ